ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ยี่สิบสี่ จังหวัด รับมือคืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ วันพุธที่ สามสิบ มีนาคม โดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง วันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพุธ จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพฤหัสบดี บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ